สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมยกยิงตัวว่างนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ ชุดรางให้นะครับ ท้ายชุดนี้ก็ ผมจะเดินล่อง ยี่สิบสอง มิลทั้งหมดนะครับ พอดี ผมเดินเดินล่องผิดนะครับ มันก็จะใส่ราง รางล่องดอทได้นะครับ จะเป็นรางตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นรางตัวนี้นะครับรางล่องดอทนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ขาจับดอทได้นะครับ ก็ ชุดนี้ก็ใส่รางตัวนี้ได้อย่างเดียวนะครับ ราคา ถ้าเอารางไม่ทำสีนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพัน ราคานี้จัดส่งให้ฟรี มีอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ราคานี้จะเป็นปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืนนะครับ แต่ถ้าทำสีรางนะครับ จะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท ก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็เลือกท้ายได้เลยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคา พร้อมยิงนะครับ สองพัน นะครับ เป็นรางไม่ทำสี ทำสีเพิ่มหนึ่งร้อย มีอุปกรณ์ให้พร้อม แถมลูกดอกให้อีกสามลูกนะครับ ความยาวราง ความยาวปีก ระยะชักนี่ ลูกค้าต้องการเท่าไหร่สั่งได้เลยนะครับ ก็มีพานท้ายไว้รอแล้วนะครับถ้าลูกค้าสั่งมาผมก็จะขึ้น ทำรางใส่ไกใส่ปีกให้ แล้วก็จัดส่งให้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้เซาะร่องไกร่องปีกนะครับ ก็เอามาสวมไว้ให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้แต่งท้ายท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท้ายรูปทรงนี้นะครับ นี่ก็ พอดีผมเซาะร่องผิดนะครับ ก็ผมก็ทำเป็นตัวว่างราคาก็ถูกลงมา ท้ายไม่มีตำหนินะครับ ชุดนี้ ราคา สองพัน นะครับ โอนก่อนจัดส่งให้ฟรี ถ้าเก็บปลายทางเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท สนใจก็ตามนี้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง ไอ id line at เก้าสองเก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ โอ้ ลืม ลืมเขียนเบอร์โทรไว้นะครับ เบอร์โทรผมก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ทวนเบอร์โทรให้อีกรอบนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือจะทักเข้ามาที่ Facebook หรือที่ ไลน์ ก็ได้นะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ มีของให้พร้อมเลยนะครับ ชุดนี้ ราคา สองพัน นะครับ โอนก่อนส่งฟรี ปลายทางเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ท้ายก็เป็นรูปทรงนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่แดงนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ผมจะทำเป็นสีด้านทั้งหมดนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการสีเงาก็แจ้งได้นะครับ ความยาวรางนะครับ เลือกได้เลยนะครับ มียาวสุดเมตรสามสิบนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไกเซฟนกนะครับ ปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืนนะครับ ต้องการ
ไหนหรอ เชียงใหม่เลย
ระยะชัก ความยาวรางเท่าไหร่สั่งมาได้เลยนะครับ ชุดนี้มีของพร้อมส่งเลยนะครับ
มาเจ้า
ก็สั่งประมาณวันถึงสองวันนะครับ ชุดนี้ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ผมก็จัดส่งให้ขึ้นทำรางให้ประมาณนี้นะครับ
ไม่ได้นอนอ่ะนอนบนรถ
สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ชุดนี้ยังว่างนะครับ
ขอไฟแดงมันก็ปางไปเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ